หมีอยู่ไหนหมี
หมี
เออ
เก่งมากครับ
หมี
ไดโนเสาร์อะลูก
เสา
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 หมูเด้งหมูเด้งอยู่ไหนคะหมูเด้ง
หมูเด้งหมูเด้งอยู่ไหน
กำลังหาย
ไหน
เล่น
ใช่เก่งมากเลยครับ หมูเด้งม้าล่ะครับลูกม้าอยู่ไหน
โต
เออสิงโต
เออสิงโต
เก่งมากครับ
สิงโต
โต
สิงโต
เบบี้ล่ะลูก
โต
จ้าสิงโต
สิงโต
เบบี้อยู่ไหนคะลูกเบบี้
บี
จ้าเบบี้
มาพี่มาพี่พี่นายนี่
ครับขอบคุณมากไหนคะหมี
หมีหมีหมี
หมีจ้าเก่งมากเลยครับ
จระเข้อยู่ไหน
เคเคอยู่ไหนคะลูก
เข้อยู่ไหนครับ เห็นไหม
เค
เออเข้
โอ้เก่งมากครับ
เออเสือเสือเสืออยู่ไหน
เสือ
เสือ
ตุย
อะไรอันเนี้ย
เสือ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
อันนั้นคือตัวราค่ะลูกคล้ายๆกับม้ารา
ลา
จ้ารานี่นี่นี่เห็นเสือดาวไหมอยู่ไหนคะเสือดาว
เสือดาวอยู่ไหนเสือดาว
โอ้เสือดาวโอ้เก่งมากเลยครับ
เดา
เสือดาว
เดาเดาเดา
ใช่เห็นควายไหม
เดินเดินเดิน
ยีราฟยีราฟโอ้เก่งมากเลยครับ
ยีราฟ
ลิง
ลิงครับโอ้ลิง
เออลิง มาลิง เอามาพี่
เดินเดินลิงเดินเดิน
ลิงเดินเดินเดิน
ลิง
มาแรดอยู่ไหน
ม้าม้าม้าอันนั้นแรดค่ะลูกแรดโอเคเก่งมากให้นะเลย
เดี๋ยวจุ่ม
หมาดาวอันนั้น
จิ้งจอกจิ้งจอกจิ้งจอก
เต่าแล้วลูก
จิ้งจอก
จิ้งจอกโอ้หอนหอนไปยังไงอ๋อจิ้งจอกมันเห่ามันหอนอย่างนั้นเหรอลูกโอ้โหเสียงอย่างนั้นเลยเหรอ